ผู้ใหญ่เลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ทุกวันนี้ศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ที่บ้าน เพราะบ้านทำให้เราหาความรู้ใหม่ๆ ได้ไม่สิ้นสุด เพราะบ้านเชื่อมต่อเราเข้ากับคนทั้งโลก และทุกศักยภาพจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงเป็นจุดเริ่มต้น นี่คือเหตุผลที่ AIS Fiber และ 3BB เดินทางมาร่วมมือกัน เพื่อสร้างอินเทอร์เน็ตบ้านที่เร็วกว่า แรงกว่า เสถียรกว่า และเข้าถึงทุกพื้นที่ทั่วประเทศได้มากกว่า เพื่อให้บ้านหนึ่งหลังสามารถส่งออกน้ำปลาร้าไทยไปไกลสู่ครัวโลก เพื่อให้บ้านหนึ่งหลังได้ก้าวขึ้นสู่การเป็น pro player เกมระดับโลก หรือแม้แต่เพื่อทำให้บ้านหนึ่งหลัง สามารถสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาได้ โดยใช้แค่โปรแกรม AI อินเทอร์เน็ตบ้าน และศักยภาพของคน AIS 3BB Fiber 3 พร้อมอัปเกรดทุกบ้านเพื่อสร้างอนาคตที่มากกว่าเพื่อคุณ
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราจะเป็นยังไงนะ
อนาคตคาดเดาไม่ได้
แม่ครับ นั่นดาวอะไรอ่ะ
เลือก S26 Gold ที่มีสฟิงโกไมอีลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ขอต้อนรับสู่อวกาศ นี่คือกาลิเลียนมูนประกอบด้วยไอโอ ยูโรปากานิมีดและคาลิสโต ทั้งหมดเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
S26 Gold สูตรสฟิงโกไมอีลินที่แม่มั่นใจ
สนุกได้เต็มที่ไร้กังวลเรื่องกลิ่นกายและสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยขจัดกลิ่นกายที่เกิดจากแบคทีเรีย ปกป้องได้ถึง 99.9%สะอาดมั่นใจ ไร้กังวลทั้งครอบครัว
การเสียวฟันนะคะจะเกิดขึ้นร่วมกับปัญหาสุขภาพเหงือกและเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ ปัญหาทั้งสองจะรุนแรงขึ้น จึงควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Sensitivity and Gum สูตรใหม่ ช่วยดูแล 2 ปัญหาได้ในหลอดเดียว ด้วยเทคโนโลยีไมโครโฟมที่จะช่วยทำความสะอาดได้ลึกถึงร่องเหงือก ช่วยลดการเสียวฟันและดูแลเหงือกได้ดียิ่งขึ้น เห็นผลได้ใน 2 สัปดาห์
ช่วยลดเสียวฟันได้จริงค่ะ
Sensodyne Sensitivity and Gum
ซัมเมอร์นี้ร้อนจ้าต้องเจอสาดร้อนต้องสาดสาดสาดความสนุกสาดน้ำลายลิขสิทธิ์พิเศษเริ่มต้น 299 บาท สาดเย็นไม่หยุดเครื่องทำน้ำแข็งพิเศษ 2,390 บาท สาดเสื้อกางเกงลายช้างและลายสุดฮิตเริ่มต้น 99 บาทครบเลย วันนี้ถึง 13 มีนาคมที่โลตัส
โคพาลุ้นฟินอินเป็นเคป๊อปไอดอลกับรางวัลใหญ่สุดฟินที่เกาหลี ร้องเต้น makeover เป็นไอดอลลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า 25 ล้านบาท สแกน QR Code กรอกรหัสใต้ฝาลุ้นเลย วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม power factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
เมื่อเริ่มเจ็บคอ อย่าปล่อยไว้ให้ลุกลาม เลือก Strepsils Orange Vitamin C ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ บรรเทาอาการเจ็บคอ
นีเวียลูมินัส 630 ช่วยลดจุดดำได้ จริงเหรอ work จริง เซรั่มช่วยลดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ใหม่ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำฝังลึก work จริงใน 2 สัปดาห์ และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะนีเวียลูมินัส 630 work จริง
ทองใหญ่มากจริง
ไอ้นี่คุณไม่ใช่เป็นพวกทอง5 บาททำเยาวราชเลยปกติคนใส่ไม่ใช่
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ยังไงคะ อธิบายหน่อย
อันนี้ทอง 3K นะ ซื้อแต่แถมแบตเตอรี่ด้วย
กาไฟดำดงเอ้ยอยู่ในป่าใครก็รู้แหละกาไฟดำดงเอ้ยอยู่ในป่าตามหา เรื่องคุยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแสงคุ้มใจ
อย่าหยุดการต่อเลย
ชาวสวนยางที่ใช้ชีวิตไปกับสิ่งที่เขาชอบ
เมื่อก่อนผมร้องเพลงอยู่คนเดียว ไม่มีคนดูมากอะไรเยอะในทีนี้เลยให้เป็นใส่ชุดเต้นแล้วก็เต้นกันในป่ายางแล้วทีนี้คนก็เริ่มเข้ามาดูเยอะ
ลำดับต่อไปเนี่ยคือไฮไลท์แฟนๆเรียกร้อง
อยากเห็นชุดแบบ
จัดเต็ม
ตัวจัดเต็ม
จัดเต็มใส่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
เกือบ10 ปีแล้วครับ
วันนี้จะกลับมาใส่ครั้งหนึ่งบนเวทีของ Super Hundred ครับ
แรงบันดาลใจจากพี่ถึงน้อง
ว้าว ที่เล่นอ่ะมันเราเรียกว่าอะไรดียิมนาสติกกายกรรม
คือ aerial hoop ค่ะ
และความฝันจากน้องถึงพี่
อยากได้ของขวัญวันเกิดให้พี่สาวค่ะ ไม่เคยให้ของขวัญชิ้นใหญ่ให้เขาเลยค่ะ
เราจะท้าให้บูมปีนขึ้นไปครับ แล้วทำให้เทียนดับโดยที่ไม่ใช้ปากเป่า ห้ามร่างกายโดน เฮ้ย เอาต่ำนิดเดียวอีกนิดเดียว
วันอาทิตย์นี้5โมงเย็นทางช่อง Workpoint
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
เยอะได้อีก
เล่เพิ่มปริมาณ
เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
นีเวียเมนคูคิก เย็น พร้อม 10 การปกป้อง เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ ปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา